ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ลูกศิษย์ที่ทำฮวงจุ้ยอย่างต่อเนื่องสำเร็จสมปรารถนาแล้วก็ยิ่งสำเร็จได้อีก ส่วนลูกศิษย์ที่กำลังจะแย่ ท่านอาจารย์ก็ยิ่งเป็นห่วงด้วยเช่นกัน
นี่นี่วัววัวหกไงวัวก็หมด แล้วหกก็เจอเก้า
หกเก้า
แต่เจ็ดเก้าอ่ะ ร้ายกว่าหกเก้าเพราะเจ็ดเก้าเนี่ยเป็นคู่หยินหยิน เป็นความอัปมงคลในความอัปมงคลซ้อนกัน รู้ป่ะ แต่ไอ้หกเก้าเนี่ย ใช่ไหมมันยังเป็น เฉียนกะหรี่ อ่า
อันเนี้ยอาจารย์สั่งเขาทาบ้านสีเขียวเหรอ
เฮ้ยอันนี้ของเก่าเขา
อ๋อยังไม่ได้เปลี่ยน
เก่ามันสีไม่ได้ไปแตะต้อง
อย่าลืมสิ
นี่ต้องดูสิพอถ่ายออกมาแล้วมันเป็นสีสเปกตรัมเลย โอ้นี่คุณหมอบอกว่า คุณหมอว่าชุดจิ๋วน่ารักดี
อย่าลืมว่าที่นี่ทำฮวงจุ้ยเทาเทา
แล้วข้างในก็น่ารัก โอเคครับ
ไอ้เคสอาถรรพ์ก็เรื่องนึงแต่คนมัน ต้นทุนต้นทุน original เขาไงเป็นคนหกเข้าเก้าไง
กันดูก่อนนะครับ
ดูแล้วดูแล้ว
เพราะรอบหลังล่าสุดนี่ลูกชายก็ส่งลูกชายไปทำช่วงหนังสือเพิ่ม
อืม ไม่แต่ original เพราะว่าลูกลูกชายมันย้อนขึ้นมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ตัวเขายังไม่ได้
ยัง
ไม่จากตัวเขาต้องไปทำตู้ทองคำเพิ่ม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เขาทำตู้ทองคำไม่ได้ เขาจะเอา เขาจะเอาเรื่อง
ได้มีพละกำลังมากขึ้น
ไม่ใช่เขาจะเอาเรื่องนี้ไง เนี่ย
ครับ
เรื่องนี้ แล้วก็เรื่องที่บอกไม่ให้มากวน
อ่าใช่
ต้องแหกคอกไปจักรพรรดิ
อ๋อ
ประเภทประเภท
ต้องใหญ่
ต้องใหญ่กว่าไง
ไม่มันคุมอยู่
ครั้งที่แล้วที่ทำให้บอกว่าจะจะรวยเพิ่มรวยเพิ่มเปล่า เพิ่มนะ ครั้งนี้จะเอาอีกกี่เท่า
เสียข้าวหายไปเลย
เอาอีกกี่เท่า เอาให้ยี่สิบเอาไหม ไหนให้นั่งไหน
ข้างข้างนอกไหวไหมคะ
เอายี่สิบเท่า อ้าวฟังอาจารย์วิเคราะห์อ่ะ เวลานี้เวลามันเปลี่ยนแล้วล่ะ เปลี่ยนตั้งแต่เดือนตุลาที่ผ่านมา นี่ยังดีว่าทำแซกีไว้หลายตัว ไม่ตกใช่ไหม
ไม่ค่ะ
โอเค แต่ว่าดวงต้นทุนดวงต้นทุนเดิมดวงเกิด
ค่ะ
มันผิดเวลา เวลามันเปลี่ยนไง ตอนนี้คนหนึ่ง original มันเป็นหกเก้า มีคนมากวนเหรอ
ไม่มีค่ะแต่ว่ามันขายดีมากหนูก็เลยกลัว
กลัวเอง
ไม่มีค่ะ
กันไว้ก่อน
ดี
มันขายดีแบบแบบแบบมากอะค่ะมัน มากมากอะโลกของที่หนูขาย
อ่ะโอเคฟังนะ ใครก็ได้ในบ้าน ไปเพิ่มแซกีจักรพรรดิตัวหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยน ได้ทุกเรื่องที่กังวล จบรวยยี่สิบเท่า
ใครก็ได้เป็นใครดีอะค่ะ
ก็คิดว่าใครสำคัญนะ
อาจารย์ งั้น
อาจารย์ระบุไม่ได้เพราะว่าคือถ้าระบุไปปั๊บเนี่ย คือเวลาที่เราไปให้ลูกทำเนี่ยลูกก็ได้ดี
ค่ะ
แต่ว่า มันจะย้อนกลับมาเราเนี่ย
น้อยลง
น้อยลง เพราะว่าลูกเนี่ย แบ่งเลือดเราสองคน เข้าใจป่ะแต่ว่าณสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
อาจารย์มันต้องเกลี่ย
ครับ
เกลี่ยให้แข็งแรงทุกคนเข้าใจไหม
ค่ะ
อ่ามันก็จะเหนือคน ทั้ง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 หมดอ่ะ ทีนี้พอตอนนี้มันขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย เราเป็นไปได้เราต้องมาตาม บูธไอ้ที่เราเราได้ครึ่งครึ่ง
ครับ
เพราะถ้าเราทำลงอ่ะ นะทำลงเนี่ย ลูกก็ได้ครึ่งเหมือนกัน เพราะสายเลือดมัน เป็นสายเลือดผสม มันต้องเข้าใจตามหลักนี้แต่ตอนเนี้ย ถ้าจะทำให้เต็ม ต้องเอาคนหลัก
ครับ
อืม แล้ว คือจักรพรรดิอ่ะ อ่ะบอกคำง่ายๆเลย อำนาจเหนือคน เข้าใจความหมายนี้ยัง
ให้งั้นให้เจ้าบ้าน
อืม คือเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้พอใครเห็นเราหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่กล้ามา วอแวร์
ค่ะ
ซึ่ง มันต้องมีตัวเนี้ย
ครับ
อืมโตเข้าไป แล้วตัวเนี้ย ถ้าไม่คิดจะรวยต่อจากนี้อีกนะหลังจากรวยยี่สิบเท่าแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่รวยต่อเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยไปหกสิบปี ที่จะเห็นด้วยสายตา
ครับ
โอเคไหม
โอเค
หกสิบปีโอเคไหม
โอเคครับ
รวยยี่สิบเท่าโอเคไหม
โอเค
อ่ะ กี่ครั้งนะที่พูดแล้วขยับตามนั้นไหม
เคยอยากค่ะ
ครับ
อ่ะใช่ไหม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคิวยาวยิ่งกว่า เค เอฟ ซี อืม
โอ้ไม่ได้ไปไหนพอดี
<laughs>
ขนาดไปบ้านภูเขายังไม่ได้นอนเลยค่ะต้องกลับไปฝึกวิชาแล้วก็กลับฝึกวิชาแล้วก็กลับไม่ได้นอนเลย
เออ ก็นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ไอ้อย่างเงี้ยไม่อึดอัดตะกี้บ้านตะกี้อึดอัดมากเลยโอ้โห คือปัญหานะบ้านตะกี้นะอ่ะบอกให้ฟังบ้านเขาอยู่ในแนว อี ดับเบิลยู ซึ่งเป็นเป็นตำแหน่งซันซาแล้วเขาก็ดันเข้าตอนซันซา ฮะแล้วเป็นจื้อจื้อ คือเนี่ยถือว่าจื้อจื้อครบแล้วแหละ
ครับครับสามจื้อ
เข้าไปแล้วฮะ
อ่าพอเข้ามาเนี่ย แล้วโดนซันซาด้วยแล้วจะยังแก้ก็ไม่ได้เลย แก้ไม่ได้เลย อ่าได้แต่วาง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 ซึ่งวางจริงๆยังไม่อยากจะให้วางเลยแต่เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ให้
อืมเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่แก้อืม
เออ ถ้าเราพูดกันในในวิชาคือเขาต้องทำแซกีอย่างเดียวเลยไม่ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งแต่ก็ดันดันไม่ดันบังเอิญเจอไงมีคล้ายๆเหมือนสองครอบครัว
จริงๆกูต้องทำใจดีทั้งสองบ้าน
ทั้งสองบ้าน
ไม่ได้ทำแค่บ้านในบ้านหนึ่ง
เพราะว่าบ้านบ้านผู้ชายคนเยอะ
อืม
นะคนเยอะบ้านผู้หญิงคนน้อยแต่ take power
ไม่แต่น้องชายน้องสาวเป็นน้องผู้หญิงนะ
อย่างนั้นอย่างนั้นนั้น
น้อง
น้องของผู้หญิง
น้องชายเป็นน้องของภรรยา
ใช่
อ่ะ
แต่ลูกชายที่นั่งข้างๆอาจารย์เนี่ยเป็นลูกชายของผู้ชาย
ลูกชายของผู้ชาย
ใช่
มันงงๆไหม มีลูกทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายไงแล้วเสร็จแล้วทำมันไม่ถึงกันไง
ต่างคนต่างมีลูกไปมา
เขาก็จะไม่เข้าใจไงแต่สำคัญที่สุดคือเขา
ครับ
โดนซันซา
อืม
แล้วก็ยังต้องอยู่แล้วบ้านก็ผิดหมดแล้วแก้ไม่ได้เนี่ยที่ตะกี้เห็นนะบ้านอ่ะ ที่ไปดูอ่ะ แล้วสำคัญที่สุดคืออะไร เอส อี อยู่นอกบ้าน
แล้วมันหายราศีไปด้วย
แล้วมันซ่อมไม่ได้บ้านหลังนี้ข้างหน้าเนี่ยแก้ไม่ได้ห้ามทุบห้ามรื้อเด็ดขาดไม่ว่าจะซันซาไม่ซันซาห้ามเด็ดขาดเลย เป็นตำแหน่งต้องห้าม ทีนี้จะไปอธิบายให้เขาฟังไงอ่ะมันก็อธิบายไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะได้ฟังรับอรุณ
อืม คือกิจการมันจะไม่คุ้มไง แล้วเขาเขาจะไปรื้อถนนทั้งสายเพื่อที่จะบอกบอกว่าแก้ตามฮวงจุ้ย ทำแซกีดีกว่าไหมอ่ะ
ครับ
ต้องรื้อถนนแบบ
ครับ
เหมือนโครงการจัดสรรน่ะเพื่อที่จะมาบ้านเขาอะ
ครับ
อ่ะแล้วบ้านก็แก้ไม่ได้เพราะมันอยู่ในตำแหน่งสามเพชฌฆาต
ครับ
แล้วโดนไปแล้วด้วย ไม่จำเป็นอย่าเพิ่งย้ายนะ
ทำไมอะ
ไม่อย่าอย่าอย่าเพิ่งคิดว่าเอ้ยจะจะขยับขยายอะไร
ครับ
หนูยังไปไหนไม่ได้ค่ะอาจารย์
ถ้าจะขยับผมว่าผมผมผมให้เขา
ลูกค้ายัง
ต้อง
ลงลงแซกีดีกว่าครับผมว่า
แน่นอยู่
อืม
ง่ายกว่า
เพราะว่ามัน
อย่า
ครับ
ไม่มีที่นั่นนะคะมันหายากแล้วที่ก็แพงค่ะ ถ้าจะย้ายหนูคงต้องขายตรงนั้นนะที่ท่านอาจารย์ไปตรวจอะ <laughs> แล้วแบบค่ะ
ไอรีสอร์ทนั่นแหละ มันเทหลังไง
ครับ
ค่ะ แต่ว่าก็มีคนเช่า
แวบๆไม่เป็นไรแต่เราเป็นเจ้าของ
ค่ะ
อืมอ่ะ หนึ่งสามเจ็ด เช็คโซเชียล กาน้ำสองตำแหน่งโหลสู แปดมงคลลิง กินแรงกินทอง เอ็น ดับเบิลยู สอง เบญจพูดนำโชคสองชั้น มังกรหันหน้า ไปที่ถนนกับแท้งน้ำ ยังมีไหมยังมีน้ำอยู่ไหม
มีแล้วค่ะ
มีครับ โอเคหันไปที่ถนนแล้วก็บิดไปที่แท้งน้ำ มหาโภคทรัพย์ สามหก สามเป็นข้าวไข่ หกเป็น ผลไม้ห้าทับทิม เขาติดปึงเท้ายัง
ฝึกเขา
ยัง
ยังใช่ไหม
รถกวนอูยังให้ไอ้กวนอูสองข้างยัง ยังครับ ยัง
เอากวนทุกกวนอูนำ ดอกไม้ห้าธาตุเหลือง ดอกไม้ห้าธาตุแดง
เดี๋ยวดอกไม้ห้าธาตุแดงนี่ไล่ธาตุ
ติดอยู่ในใต้
อาจารย์คะ
อืม
แปลว่าสองดอกเหรอ
สองดอก
เหลืองดอกแดงดอก
หมายถึงว่าพื้นแดงแต่สี
พื้นแดง
เป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมสีข้าง
พื้นเหลือง
เตียวพื้นใหญ่
ในเหมือนเดิม
แล้วก็ดอกไม้ห้าธาตุใน เอ็น อี แล้วก็ เอ็น ดับเบิลยู เอาชามวางหินกรวด ใน เอ็น อี กับ เอ็น ดับเบิลยู หินกรวดนะ เนี่ยเหมือนถ้วยขนมอ่ะ แล้วก็ไปเอาหินกรวดแบบหินกรวดน้ำอ่ะ
สีขาว
อืม
ๆลูกเล็กนะครับ
สัก ขนาดอย่างเงี้ย
หัวนิ้วโป้ง
ค่ะ
ใส่ไว้
เห็นนะหินหินแบ่งส่วน
ถ้วยหนึ่งหรือชามหนึ่ง
ค่ะ
เข้าใจไหมชามหนึ่ง อืม
อันนี้เพื่อ
อันนี้เพื่อ
จะได้อธิษฐานถูกเพราะฉะนั้นกำกับเช็ค
ก็เพื่อรวยอ่ะ
แหมเพื่อความมั่งคั่ง
มันเป็นเงิน
ก็รวยอ่ะ
ตัวแทนเงิน
เพื่อรวย
อืม
ไม่ใช่รวยเราสวยอ่ะ
เจ้าสวย แต่เราแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่ของพี่เขา
<laughs> ว่าพี่เขาเหรอ <laughs> ว่าพี่เขาเหรอ
ไหนๆก็รวยแล้วไง
ว่าพี่เขาหน้าดำเหรอ
นั่นไม่ได้พูดสักคำเลยพี่
หนูขอโทษ พี่อาจจะโดนตรากตรำกันด้วย
คนเดียวไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
พี่พี่ถามเคล็ดหน้าใสจากหญิง
ตาม
ล้างหน้าด้วยนมแพะหาย
เห็นไหมโอ้โหนี่เห็นนะโอ้โหเป็นไงล่ะ
โอ้
เนี่ยเอาสำลีชุบนมแพะเช็ดทุกวันทุกวัน
อ่าพี่
จัดไปพี่
สูตรสูตรคนนี้สูตรคนนั้นครับ
นี่โอ้นี่บอกจริงบอกจริง
นี่ไงพี่เขา
นมแพะ
พี่เขาจริง
ไม่ไม่คืออย่างนี้อาจารย์เคยบอกว่าไฝฝ้าและรารามันจะทำให้ราศีบนหน้าได้ดีเพราะฉะนั้นพี่ทำทุกอย่างนะพี่ต้องอันนี้ตัวเองด้วยพี่สองคนอะล้างด้วยกันนะ
ล้างด้วยกัน
ๆแพะแพะ
ไม่เช็ด
เช็ดให้กันและกัน
แปะแปะกง
ไม่ฉันเองนะ
แปะกงค่ะ
แปะกง เอ็น อี สอง
ดูดิให้ทุกอย่างให้ทุกอย่าง
เอารวยแล้วต้องสวยด้วยไง
เอาแน่นอนถูกต้องหญิงพูดถูกเลยนะอาจารย์สนับสนุน
ได้ไงพูดถูกแล้ว
รวยแล้วต้องสวยด้วย
ได้ยินเปล่า
ค่ะฉันรวยฉันจะสวยให้ดู
รวยแล้วต้องสวยด้วยไง
มันต้องมีสง่าราศีเวลาเดินไป
อ่า
สง่าราศี
แล้วโอ้ยคนนี้
สง่าราศี
สง่าราศี
สง่า
เดินไปโหคนนี้
เออ
ว่า
ออร่ามาแต่ไกลอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่มีใครกล้ายุ่งใช่ป่ะ
กูว่าว่าคิวคิวเนี้ยคลิปนี้ออกไปนะ
นมแพะขาดตลาด
ที่
ใช้นมอื่นไม่ได้เหรอทำไมต้องใช้นมแพะด้วยอะคะ
โอ้
นมแพะมันมีกรดพิเศษ
เฮ้ยวันนี้ต้องจัดวันนี้ต้องจัด
อะมิโนแอซิดของนมแพะมันช่วยทำให้
เกิดถือกระเป๋าหลุยผ้า
ผิวเกลี้ยง
เออ
คอลลาเจน
เต็มหน้าอย่างเงี้ย
เออได้ไงโอ้โหไม่ได้
ไม่ได้ ถือกระเป๋าหลุยแล้วแบบทองผ้า
ไม่ได้
ต้องดูดีใช่ไหมเออเสื้อผ้าหน้าผม
เสื้อผ้าหน้าผมต้องพร้อม
เอาพอประมาณก็พอนะ
ต้องลุกเท่าแก่เนี้ยใช่ไหม
ทำไมทำไมคะ ทำไมคะอย่าให้ถึงขั้นนั้นนะ อย่าอย่าให้ถึงอย่าให้อย่าให้ถึงขั้นทีมงานอาจารย์นะ
เว้น ดับเบิลยู กับไทจี ผัวเหลียว
ครับ
บ้านนี้เข้าทางเลย ตอบรับกับตะข่ายให้ใช้ไอ้นั่นไปเลย เสือเหลียว วางที่หลังประตูเลย
รู้เลยนะครับ
เออฝั่งเสือ
แถวนี้หาง่าย
อืม
อืม
ไปหาเสือตัวหนึ่งมาตั้ง
อืม
สีขาวห้ามมีลายพาดกร
อาถรรพ์หนึ่งทรัพย์เจ้าสมุทร
ทำแล้วนี่
ทำแล้วค่ะ
ใส่มังกรในในตู้สาหร่ายแล้ว
อาหารนี้ทำแล้ว
ยังไม่มีเกิดมารวย
แล้วก็เกิดมาไข่
อ๋อยังถือไข่
แล้วไข่เหนือตู้กับสับปะรดมีไหม
ยังไม่มี
ไม่มี
ล่าสุดมันเพิ่งแชทล่าสุดพี่เขาไปเอ๊ะพี่เขาเพิ่งตรวจสิงหาปีที่แล้วนะเนี่ย
แปดเดือนมั้ง แปดเก้าเดือน
ของอาจารย์เพิ่งออกใหม่สามเดือนที่ผ่านมา
ก็บอกแล้วไงว่ารวยแล้วอยากได้ก็รีบเรียกรีบเรียกอีกจำได้ไง
เออใช่
ค่ะ
จำได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
ได้ค่ะ
เออก็นั่นไง
ค่ะ
เดี๋ยวว่างุ้นงี้เลย
พี่รอนขัด
เรียกก็มา
ให้คนอื่นบ้างพี่รอนขัดให้คนอื่นบ้าง
<laughs> ไม่แต่เขาเรียกตั้งหลายครั้งแล้ว
ใช่
ใช่
ใช่เวลาเขา
พอดีมันไม่ได้ผ่าน
เขาบอกแล้วว่าเขาอยากเรียกทุกสามเดือนซะด้วยซ้ำ
step up
อือหือ
โอ้ พูดพูด
ไม่เขาเขาเขาทำเขาเก็บตามตามที่ที่ดีไซน์ไง
เขาเข้าใจไง
เก็บตามที่ดีไซน์ไง แล้วพยายามเก็บเงินไว้บ้างล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ไปฝากไว้ที่นู่นนะคะบ้านภูเขา
เออ เอาอยู่ตรงไหนจะได้ไปเอา <laughs> ถังแดง นอก โลหะในน้ำ เอ้ย ดับเบิลยู สาม ฝั่งมังกร เออลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เท่ากับ สอนทีมงานด้วย บ้านตะกี้อ่ะ บ้านตะกี้นะ อันนี้หมายถึงเป็นคำวินิจฉัย เป็นคำวินิจฉัยนะ เพราะบางที ไม่ได้พูดแล้วมันก็ลืมไม่ได้มันก็เลยไม่ได้พูดไปบ้านตะกี้เป็นบ้านผี
บ้านผี
อืม
Evil Line ใช่ไหม
ใช่เพราะตอนเราเช็คครั้งแรกเราได้ evil อะ
บ้านผี
ทำไมอะ
มันมีพลังมีพลังงานบางอย่าง
มัน มันเป็นเป็นบ้านที่โดยตำแหน่งทิศทางโดยทิศทางขององศาที่วัดเนี่ยมันเป็นอัปมงคล
แล้วเขายังติดไอ้ระฆังกระดิ่งอะไรไว้หน้าบ้าน
คือเดี๋ยวมันจะมีสิ่งแปลกๆในบ้าน
ตัวเรียกเลยตอนนี้
ใช่ใช่บอกเขา
ตัวเรียก
ไม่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 อันนี้วิเคราะห์ให้ให้ทีมงานฟังแต่เนี่ยนี่คือ
สงสัยว่าติด
เนาะเพราะตอนเราเช็คครั้งแรกอะ
เหตุผล ที่ว่า
evil line
ที่ว่า อึดอัดมากเลยจะพูดยังไงว่าแบบคือคนมันติดตามแต่แต่แต่คลิปอะ แล้วเสร็จแล้วเรียนก็ไม่เข้าใจแต่ว่า มันจะร้ายมาก ถ้าเราพูดแรงไปเขาก็จะรับไม่ได้ ไม่พูด มันก็เหมือนเราแบบมูสา ไม่พูดให้จบ ก็เลยโอ้ ไม่รู้จะพูดทำไม นะเขาจะไปเสียตังค์ทำสร้างบ้านใหม่อีกจะไปเสียตังค์แบบปรับที่ถมดินใหม่เอออะไรเยอะแยะอีก อีกเยอะอะ
อืมไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มไง พอดีก้อยก็สงสัยว่าทำไมอาจารย์ไม่พูด ทำไมถึงไม่ไม่พูดว่าเอ้ยทำไมไม่อาจารย์ไม่เรียกไปทำแซกีมันจะพูดได้ไงเขาไม่เขาไม่รู้เรื่อง แต่ว่า กลายเป็นว่า เมียรู้เรื่องนะ ถ้าจะทำแล้วจะทำตรงไหน
คือภรรยาเขาตามอยู่
ภรรยาเขาเป็นคนติดตามอืม
เออ
แต่สามีเขาไม่ค่อยได้ตาม
กลายเป็นอย่างนั้น
ใช่
อืม ก็เลยแล้วแล้วแต่เขาแล้วกันแต่ว่าเนี่ยก็เตือนเขาไป เพราะว่านี่คือข้อเสียหายที่ ไม่ได้พูดเพราะว่าบ้านบ้านเนี่ยเป็นเป็นเป็นตำแหน่งบ้านผี
อืม
อันนี้ของโบราณเลยนะเขาเรียกอย่างนี้คือบ้านผีบ้านผีนี่มีสี่หลัง
อะไรบ้างอะไรบ้าง
บอกไม่ได้ต้อง
โอ โอเค
ไม่ใช่ต้องต้อง
องศาต้ององศาต้องเห็นต้องเห็น
ต้องเออต้องไปเห็น
อ๋อต้องไปเจอ
ไม่นะแต่อาจารย์ไม่รู้นะว่าวัดพวกเราวัดอีวิลอาจารย์รู้จากตรงที่อาจารย์เดินเข้าไป
อ๋อ
อื
อาจารย์ไม่ต้องใช้เข็มทิศแต่สัมผัสได้ด้วยพลัง
มอืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้เข็มทิศ
เออ
ใช้เข็มอื่น เข็มใจเข็มใจเข็ม
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะจ้ะเฮ้ย
อาจารย์ไม่รู้ด้วยว่าวัดได้อีวิล
อ่าอ่า คุยกันอยู่สองคนตั้งแต่แรกแล้วก็เดินกันไปเดินกันมาไม่รู้จะไปจุดไหน
นั่นแหละมันมันมีพลังอันนี้ อืม นี่ไงที่บอกว่าเวลาออกตรวจ ออกสัญ
อ่าใช่
นะ ออกตรวจต่างจังหวัดจะเจอเคส
ก็คือที่มหัศจรรย์คือเราไม่ได้พิมพ์ไป บอกอาจารย์ว่ามันคือเออเรา
ว่าเป็น evil eye ใช่
ได้อีวิลใช่
อ๋อไม่
เราน่ะก็หนูไม่ได้พิมพ์ไง
เพราะเพราะว่าถนน evil หน้าบ้านก็ evil จนกระทั่งในที่สุดเราก็เลยตัดสินใจว่าเอาละ
ใช่
หลายที่เข้า E หนึ่งมากกว่าก็เลย
คือบางทีเราพูดแรงมากเกินไปไม่ได้แต่ว่าก็ก็คือนั่นน่ะ มันเป็น บ้านห้าผี
อืม
อาจารย์บอกเขา
เออเป็นบ้านห้าผีกับบ้านบ้านมรณะ ซึ่งเขา แล้วยังเป็นบ้านมรดกอีกนะ อ่าก็ดูดิ บ้านผีบ้านมรณะบ้านห้าผีห้าผีกับบ้านผีนี่ไม่เหมือนกันนะไอ้ห้าผีเนี่ยไม่มีผีมานะแต่แต่
จ้ะ ไอ้ผีนี่มา
ไอ้ผีนี่มา <laughs> คนละอย่างกัน
อืมอืม
ภาษาไทยนี่เรียกยากเลย ถ้าถ้าเป็นภาษาภาษาฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าชวนถังซา
ชวนทำซา
อืม
อ๋อเป็นซาเป็นพลังที่ไม่ดี
อ่าชวนถังซา อ่ะโอเคละ
เขียนให้ด้วยนะเนี่ยวันละนะ
รวยสิบเท่าเพราะฉะนั้นในรวยยี่สิบเท่านี่เที่ยวนี้อาจารย์ต้องได้สองเท่า
มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
พูดไปงั้นแหละ ไม่เคยได้กินหรอก <laughs>